สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพี่หมีรีวิวไพ่เทปที่ สิบแปด ครับผม วันนี้ก็ยังคงเป็น Oracle เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ Oracle ชุดนี้จะมีความแปลกแตกต่างนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเขาควรจะเป็น Tarot นะครับ เป็น Major Arcana ที่มีสองฝั่งด้วยกันนะครับ ก็คือ Twin Tarot Oracle นะครับ ผลงานของ Rachael Hammond นะครับ แล้วก็ JeniBethell นะครับผมนะ จริงๆแล้วเราบอกว่า Oracle เนี่ยคืออะไรก็ได้ตามคอนเซปต์ของเขา ทีนี้เขาจับเอา Tarot ที่เป็น Major ยี่สิบสอง ใบมาทำเป็นดำกับขาว Dark and Light นะครับ ก็เลยออกมาเป็น Oracle นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูรูปร่างรูปกล่องเขานะครับ ก็พอประมาณสวยอยู่นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีคู่มือนะครับ ก็โดยทั่วๆไปก็สามารถที่จะอ่านคู่มือของเขาได้เนาะก็มันจะมีภาษามีอะไรนะครับ ประมาณนี้ใครที่แบบว่าไม่เจนจัดในเรื่องของการอ่านไพ่ก็สามารถที่จะดูคู่มือของเขาแล้วก็ดูตามนะครับ หลังไพ่ของเขาครับก็จะเป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับ แล้วก็มีรูปขนนกยูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไพ่ของเขามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบด้วยกันนะครับ ถ้าดูแล้วเขาก็จะบอกว่ามีไพ่ทั้งหมดของเขาอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ใบนะครับ เป็น สี่สิบสี่ ใบ มันก็คือเป็นตัวแทนของ Major Arcana ทั้ง ยี่สิบสอง ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็มาแบ่งเป็น Dark กับ Light นะครับ พอดูนะครับ ไพ่ความคมความอะไรของไพ่ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถามว่าก็ระดับทั่วๆไปก็คือก็ก็ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะแบบว่าดูครับ ก็เป็นการทำสีเคลือบด้านนะครับ ก็คือเคลือบด้านๆหน่อยนึง หรือว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ กระดาษอาจจะแบบว่าดูแบบว่าปลิวตามลมได้อยู่นะครับ พวก Oracle นะครับ ก็จะมีความงอได้บ้างนะครับ ก็ใบนี้ สี่สิบสี่ ใบนะครับ ทีนี้พอหลังไพ่เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ สีม่วงนะครับ เฉดสีม่วงเนาะ แล้วก็พอข้างหน้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นภาพการ์ตูนสีสันสดใสข้างล่าง ก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนิยามของไพ่แต่ละใบขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยไพ่ชุดนี้ขออนุญาตแบบว่าเรียงเลยละกัน เพราะว่าจะได้ดูความแตกต่างของทั้งสองชุดนะครับ นี่คือความแตกต่างทั้งของชุดของเขา คือเขาจริงๆอย่างที่บอกครับว่าคอนเซปต์ของเขาเขาเอา Major Arcana นะครับ เอา Major Arcana มาสร้างเป็น Oracle โดยใช้ Major ที่มีความ Dark แล้วก็มีความ Light ก็คือส่วนของสว่างกับส่วนของมืดนะครับ เช่น The Fool เองเนี่ยจะเหมือนกันเลย The Fool มันก็คือไพ่เริ่มต้นของชุดของ Major นะครับ ทีเนี้ยไอ้ The Fool อันเนี้ยมันก็คือแบบจงใจต้องการต้องการที่จะไปเนาะ ต้องการที่จะเริ่มการจะผจญภัยใหม่ๆ ถ้าเป็น Light หรือว่าเป็นแบบว่าด้านสว่างก็คือแบบว่าอ่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ยินดีที่จะเดินทางผจญภัย เริ่มต้นผจญภัย แต่เป็น The Fool เนี่ยคือนางจะแบบว่า โอ้ยหมาเห่านู่นนี่นั่นแบบว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอะไรประมาณนี้นะครับ มันดูจะดูแบบ dark dark นิดนึงดูแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนกับว่าฉันต้องไปอ่ะ ฉันต้องทำใครจะมาห้ามฉันไม่ได้ แต่นี้คือแบบว่าไปด้วยอิสรภาพของตัวเองนะครับ นกบินเข้ากับนกบินออกเนาะประมาณนี้ พอไปดู The Magician ครับ เช่นเดียวกัน Magician เขาก็จะกลายเป็นอันนี้คือ Magician ก็คือนักมายากลใช่ไหมครับ เขาก็คือทำในสิ่งที่ดี แต่อันเนี้ยคือเหมือนกับการใช้เล่นแร่แปรธาตุทำให้เกิดแบบเป็นไฟขึ้นมา ประมาณว่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ หน้าตาท่าทางอารมณ์ของเขาก็จะแสดงออกมาในสองลักษณะนะครับ หน้าตาดูนะครับ หน้านี่คือดูหน้าโหดๆกับหน้านี่คือแบบว่าดูยินดีเนาะประมาณนี้นะครับ อย่าง High Priestess เองไพ่ใบที่สอง หรือไพ่ใบที่สาม หรือหมายเลขสองนะครับ อันนี้ก็คือ High Priestess ที่ดูแบบว่ามีความกระจ่างเห็นไหมครับ โดยปกติก็จะมี บี เจ อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นต้นไม้ก็คือเรื่องของความอ่อนละมุนกับความห้าวหาญหรือความที่แบบว่าดูแบบว่าโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับ ดูแบบคึกคักเนาะ แล้วทีเนี้ยดูผ้าครับ ดูผ้าเห็นไหมข้างหลังเนี่ยมันมองเห็นเหมือนกับทะลุปุโป่ง เห็นอะไร แต่พอมาเป็น dark side ปุ๊บเนี่ย มันดูบอกว่าไม่ใช่ละเนาะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกปิดกั้นไว้หมดนะครับ ผ้าข้างหลังเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหลังของเขานะครับ นางเองอาจจะใช้ความรู้ความสามารถเป็นแบบสังฆราชินีที่คอยช่วยเหลือคนใช้ intuition สัญชาตญาณได้ แต่พอมาอันนี้คือแบบว่าเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าไม่ใช่ มันจะต้องเป็นแบบตามนู้น จะต้องเป็นแบบตามนี้ บางสิ่งบางอย่างคือมันไม่เป็นตามสัญชาตญาณ นางอาจจะแบบว่าเหมือนกับปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ไปดู Empress เองก็เหมือนกันนะครับ Empress เองเนี่ยไอ้ Dark Side แบบโอ้ยเบื่อเหลือเกินอย่ามาอะไรอย่ามาอะไรกับฉันอย่างนี้นะครับ แต่พอมาเป็น Empress ของทางนี้นะครับ พอมาเป็น Empress ของทางนี้เนี่ยก็คือแบบว่าพร้อมแล้วล่ะนะครับ มีทั้งแอปเปิลแห่งความสดใส มีความพร้อม มีการที่จะรักธรรมชาติ รักเด็ก นู่นนี่นั่น แต่ด้านนี้แบบเบื่อเบื่อเหลือเกินที่จะแบบว่าเนาะใบไม้ก็ร่วงหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะดูภาพแล้วก็คือจะแสดงเห็นความรู้สึกที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับ Emperor เอง Emperor ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเห็นเลยว่า Emperor ของฝั่งนี้คือการปกครองด้วยมิตรภาพที่ดีไม่ถือดาบ แต่ฝั่งนี้มันเหมือนแบบว่าฉันต้องได้ ฉันต้องเข้มแข็ง ฉันจะต้องแบบว่าฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นนักปกครองที่ใช้ใช้ดาบนะครับ ส่วนอันนี้เขาไม่ถือดาบนะครับ เพราะนั้นมันก็จะแตกต่างกันสัญลักษณ์แห่งความเป็นนิรันดร์นะครับ ประมาณนี้เนาะพอมันเป็น Hierophant Hierophant เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแบบว่านักบวชเป็น สันตะปาปาที่แบบว่าดูแบบว่ามีนกพิราบอิสระภาพใช่ไหมครับดูความเป็นสันติสุขนิดนึงแต่ทางด้านเนี้ยมันเหมือนโป๊ปที่แบบว่าลัทธิถือลัทธิแล้วต้องถือชูนิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ยสองนิ้วอะไรประมาณนี้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ดูเจ้ายศเจ้าอย่างแต่อันนี้มันคือดูแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะฉะนั้น Hierophant ผู้รู้ก็แตกต่างกันไปนะครับเช่นเดียวกับความรักครับ The Lover อันนี้แอบได้เสียกันเนาะแต่นี้คือดูเป็นความรักที่มีหยินหยางดูมีกามเทศนะอันนี้กามเทศเซ็งนะครับแล้วมีนกคู่อยู่ข้างบนแต่นี้คือแบบว่าดอกไม้ก็เหี่ยวเนาะอันนี้คือดอกไม้สดใสแต่นี่คือแบบดูเหี่ยวๆประมาณเนี้ยเอ๊ะ อีดำกับอีขาวนี่แบบจะมาเจอกันอดัมกับอีฟแบบว่าจะมาเจอกันแล้วแบบว่าอ้าวผัวเผลอแล้วเจอกันเนาะใบนี้ The Lover นี่คือผัวเผลอแล้วเจอกันอันนี้คือได้กันที่ใต้ต้นลำพูนะครับชื่อไพ่แบบนี้อ่าไปดู Chariot นะครับเห็นไหมครับไพ่ทั้งสองฝั่งสองอารมณ์แตกต่างกันไป Chariot เองนี่คือมุ่งหน้าที่จะทำให้ได้แต่อันนี้คือแบบว่าโอ้ม้าก็พยศยังไงฉันก็ต้องบังคับฉันก็ต้องไปใช่ไหมครับลุยน้ำฝ่าทะเลข้ามทะเลเลือดยังไงฉันก็ต้องไปให้ได้น้ำกระจุงกระจายหมดเลยเนาะม้าก็แบบโหวิ่งกันคึกคักแล้วดูหน้าดูหน้าดูปากดูนางนะครับแบบอ๋อต้องได้ต้องไปแต่นี้คือแบบว่ามีความละเมียดในการที่จะเดินทางค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับ Chariot ที่แบบว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับนี่ The Strength Strength นี่คือแบบว่าอดทนใช่ไหมใจดีสู้เสืออันนี้เสือแดกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอืมเนาะเสือกินไปเรียบร้อยแล้วประมาณนั้นนะครับว่า Strength เขาก็จะแตกต่างกันคือใจดีสู้เสือเป็นอะไรที่แบบว่ารักใคร่กลมเกลียวเนาะแต่อันนี้คือไม่รู้นางหายไปไหนสงสัยเสือจะกิน คืออดทนไม่ได้เสือก็เลยกินนางเรียบร้อยละ Hermit เองล่ะ Hermit เป็นยังไงไพ่ Hermit เองนี่คือบอกว่าเป็นนักพจน์ที่แบบว่าคอยถึงแม้ว่าอยู่ห่างๆก็ยังห่วงแต่นี้ก็คือเงียบเหงาอ้างว้างเดียวดายเนาะเอาเรื่องของตัวเองหนีมาหลบอยู่ในถ้ำประมาณนี้นะครับ Wheel of the Fortune คือวงเกวียนกงล้อแห่งเวลาถูกไหมคือประมาณว่า Dark Side นี่คือแบบว่าโอ้โหโทษเวรโทษกรรม ใช่ไหมโทษเวรโทษกรรมอยู่ใต้วงกงกรรมกงเกวียนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นใบนี้ล่ะเป็น Dark เป็น Light Side เนี่ยนะครับเป็นด้านสว่างนี่คือเขาอยู่ข้างบนไม่ว่าวงเกวียนกงกรรมจะเปลี่ยนไปยังไงเขาก็ เชื่อถือเชื่อมั่นว่าเขาจะได้ดีนะเขาก็ทำไปตามตรงนั้นแต่อันนี้คือแบบกุ้มใจมากทำไมเวรกรรมจะต้องมาตกที่เขาประมาณนี้นะครับอ่ะไปดู The Justice ครับความยุติธรรมยุติธรรมของทางนี้ Right Side ก็บอกว่าเป็นเทพีมาอาร์ตเลยเขาจะต้องชั่งตวงวัดหัวใจกับขนนกจริงนะตามตำนานของเทพีมาอาร์ตของทางอียิปต์แต่พอมาเป็นตัวนี้คือตุลาการ ผู้มีอำนาจนะครับ ก็เหมือนกับใช้อำนาจบาตรใหญ่เพื่อที่จะรักษาความยุติธรรม อะไรประมาณนี้ อันนี้ดูๆคล้ายๆบ้านเราเนาะอืมอ่ะผ่าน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 เดี๋ยวโดนอืมบ้านเราบ้านเรา ใช่ไหมคล้ายๆประเทศ ใช่ไหมอย่างนี้นะอ้าวใครดูดเสียงครับ อืมเนาะประมาณนั้นคล้าย ผ่านไปแบบ Hanged Man ครับ Hanged Man ของ life side นี่คือเขาบอกว่าตกอยู่ในวิกฤตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เห็นแสงสว่างยอมที่จะตกอยู่ในบ่วงตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้คือแบบโอ้โหอะไรวะยังไงนู่นนี่นั่น ดูแบบแห้งแล้งดูต้นไม้ดูดอกไม้นะครับ ดูของตกจากนี่อีกนะครับ อันนี้คือดูมีความแบบว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสยอมที่จะ Hanged Man แต่เนี่ยเหมือนกับตกหลุมนะครับ ไปดู transformation หรือเป็นเรื่องของ The Death ครับ The Death นี่คือแปลว่าการกำเนิดเกิดใหม่ มีนกฟีนิกซ์อยู่นะครับ แต่อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าไม่อยากจะออกไปสู่ comfort zone เนาะไม่อยากจะออกจาก comfort zone ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ รู้สึกกลุ้มใจกับการที่จะต้องเผชิญกับอะไรใหม่ๆ ไม่ยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้แต่นี้คือมันดูพร้อม transformation หรือว่า the death นะครับเขาไม่ใช้ the death เขาใช้ transformation แทนก็คือการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ความกลุ้มใจที่จะต้องยอมรับสิ่งใหม่กับความที่แบบว่าเดินไปผจญกับสิ่งใหม่เป็นนกฟีนิกซ์อยู่นะครับอ่า Temperance นะครับ แตกต่างกันเลย คนนี้ขายชาชักอยู่ที่ เจ เจ คนนี้โอ้ยฉันไม่ขายแล้วล่ะเนาะเขาปิดสามทุ่มไม่ให้นั่งกินด้วย เพราะนั้นฉันก็ไม่ขายฉันก็เทชาชักทิ้งนะครับ ก็คือดูเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะขี้เกียจจะไปผสมน้ำขี้เกียจไปนู่นนี่นั่น แต่นี่ยังมีความละเมียดอยู่นะ แล้วหงไปไหนไม่รู้นะครับ ประมาณนี้อ่ะไปดู The Devil ครับ The Devil อันนี้คือมันเรื่องของการที่แบบว่าเอ่อ addiction ใช่ไหมครับ การเสพติดนู่นนี่นั่น อันนี้คือทรมานเป็นทาสพยายามที่จะควบคุม แต่อันนี้ The Devil อันนี้มันจะเหมือนกับการที่จะพยายามหลบหลีกหนีออกจากกลไกออกจากป่าให้ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองเนาะ The Devil คือการเสพติดการหลงใช่ไหมครับ แต่นี่เขาพยายามที่จะหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่หลง แต่เนี้ยมันก็คือการยึดติดเลยประมาณนี้ The Tower ครับ The Tower จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บทันทีทันใด แต่อันเนี้ยคือแบบร้ายๆเลยคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงโอ้โหแหลกแหลกเหลวเลย แต่อันนี้ยังแบบว่าตุ้มหนีออกมาทันเนาะแค่ข้างบนสองห้องเท่านั้นเองข้างล่างยังโอเคอยู่นะครับป้อมปราการยังแข็งแรงอยู่ แต่นี้คือร้าวแล้วไม่สามารถที่จะสร้างใหม่ได้นะครับ เพราะนั้นความรุนแรงของเขาแตกต่างกัน The Star เองก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ ความหวังใช่ไหมครับ ความหวังที่จะอยากได้นู่นอยากได้นี่ เขาก็ต้องเทน้ำเขาก็ต้องทำนู่นทำนี่ต่างๆ นานา ส่วนด้านนี้คืออยากทำเหรอ แต่ไม่ทำนั่งเฉยๆ รอให้มันมา แล้วมันจะมาไหม กลายเป็นนั่งกิมิโน นั่งใส่ชุดกิมิโน แล้วก็รอ รอโอกาสที่มันจะเข้า แต่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับมือไม่พายนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ The Moon ครับ หมาเห่าบนดวงจันทร์นะครับ กับอันนี้ก็คือ The Moon ภาคปกติของเขาก็คือจินตนาการการสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงมโนภาพนะครับ แต่นี่คือ The Moon คือการเรียกร้องหาความ Dark Side นะครับ คือพอมีพระจันทร์เต็มดวงขึ้นมาหมามันก็เห่าเป็นจันทรุปราคาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่า The Moon ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะอะไรที่แบบว่ามองเป็น dark ไปเลย มองเป็นแบบว่าการโหยหาความมืด แต่อันเนี้ยมันคือเหมือนกับเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการจินตนาการ เป็นเรื่องของการมองอะไรอีกแง่หนึ่ง นะครับ อันนี้ The Sun ครับ The Sun โดยปกติก็จะมีม้า มีเด็ก แล้วก็มีผ้าสีแดง แล้วก็มีดอกทานตะวัน ใช่ไหมครับ อันนี้ The Sun ตามปกติ อันนี้คือไม่เอาอะไรแล้วเนาะไม่เอาอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เด็กก็เล่นนู่นเล่นนี่ของเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้น The Sun เนี่ยแปลว่าโอกาสใหม่ๆ ประมาณนี้นะครับ เราต้องวิ่งหาโอกาส แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าโอกาสมาแล้ว แต่ฉันก็ยังนิ่งเฉยอยู่นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาดู The Judgment ครับ ก็คือการกำเนิดเกิดใหม่นะครับ นี่นางในเรื่องของอาเธอร์ใช่ไหมครับ นางมอบดาบมอบการตัดสินใจให้เรา แต่นี่คืออะไรครับ นี่คือลักษณะของการที่แบบว่าดึงดาบขึ้นมาเองอ่ะ ฉันอยากได้อำนาจ ฉันอยากจริงๆ เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ เขาก็เหมือนกับว่า เขาจะต้องเป็นคนมอบดาบให้อาเธอร์นะครับ แต่นี่คือแบบว่าถือดาบขึ้นมาเองเลย อำนาจอยู่ที่มือของฉัน เนาะอ่ะใบสุดท้ายครับ The World ครับ The World ล่าเริงแจ่มใส ใช่ไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ กับอันนี้คือหมาเห่า ใบตองแห้งนะครับ นางดูโศกเศร้านางดูแบบว่า โอ้เต้นกินลำกินก็ไม่ไหวอะเนาะอยู่ไปก็ไม่รุ่งนะครับ จะทำอันนี้จะเป็นวงกลมที่แบบว่าใช้ไลฟ์สดขายของ โอ้ย อันนี้ไลฟ์สดขายของนางดีดดิ้นสิบเนาะจ้างร้อยหนึ่งเต้นหมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะวงกลมที่ใช้ขายของที่เป็นไฟหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมเออจ้างร้อยหนึ่งนี่เต้นหมื่นหนึ่งอันนี้จ้างร้อยหนึ่งไม่เต้นเลยนะครับ ดูแบบว่าเหี่ยวเหี่ยวยังไงชอบกลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ชุดที่เรียกว่า Twin Tarot นะครับ มันก็คือการเอา Major Arcana นะครับ มาทำเป็น Dark กับ Light Side นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองก็สามารถที่จะ เนาะสามารถใช้ชุดนี้เนี่ยในการทำนายแบบ major เลยประมาณนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเราจะลองมาดูครับว่าวันนี้วันศุกร์ละนะครับ เดี๋ยวต้องสับไพ่นิดนึงเพราะว่าเราเรียงไพ่มานะครับ แล้วไพ่เองเนี่ยมีความอ่อนเหมือนกันเนาะเวลาสับเนี่ยทนุทนุถนอมเขานิดนึงนะครับ อย่าแบบว่าโหดร้ายนิดนึงนะครับ คือถ้าคุณแบบว่าสับแล้วคุณไม่ทนุถนอมเขามันบิดเนาะเพราะว่าไพ่มีความอ่อนนะครับไพ่เขามีความอ่อนไพ่เขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับเราก็เรียงเมื่อกี้เราเรียงไพ่ไปใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอยากจะให้คุณได้รู้การเปรียบเทียบนะครับ มีทั้ง black มีทั้ง white นะครับ ด้านสว่างกับด้านมืดประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เวลาที่เราจะจับไพ่หรือจะใช้ไพ่ในการทำงานจริงๆเนี่ยมันมีคาถานะ ซึ่งมันเป็นคาถาของสำนักบอกไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีนิยามว่าคุณเองเนี่ยต้องไหว้ครูทุกวันนะครับครูบาอาจารย์ก็จะมาช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาของเรานะ ประมาณนั้น นะครับ ทีนี้อ่ะท่องมนต์คาถาเรียบร้อยให้สื่อสารกับไพ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ลองมาดูกันครับว่าไพ่ชุดนี้มันจะมีความอ่อนความงอของเขาอยู่นะครับ เรามาดูกันครับผมว่าวันนี้คนลัคนาลัคนาดีไหมเดี๋ยวคนเกิดดีกว่าเนาะเอาคนเกิดดีกว่าจะได้ไม่ต้องวางลัคนาอ่ะคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างครับ คนเกิดวันจันทร์วันนี้วันศุกร์ละ คนเกิดวันจันทร์โอ้โหวันนี้คุณต้องการที่จะควบคุมอำนาจต้องการจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอยากจะประกาศข่าวดี อยากจะกำเนิดเกิดใหม่ แต่ว่าเหมือนกับถืออำนาจ อยู่ในตัวของคุณเองนะครับ ประมาณนี้นะก็ได้เป็น The Judgment ไปนะครับ คนเกิดวันอังคารครับ คนเกิดวันอังคาร วันนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง คนเกิดวันอังคารอ่าวันนี้ Temperance เนาะทายง่ายๆเลย Temperance ความอดทนนะครับ ก็ต้องอดทนทำเพราะวันนี้วันศุกร์ละวันศุกร์แห่งชาตินะครับ เดี๋ยวก็หยุดละนะครับ คนเกิดวันพุธครับ คนเกิดวันพุธคนวันนี้คนรู้สึกยังไง โอ้ไม่อยากจะอดทนอะไรทั้งสิ้นนะครับ Strength อารมณ์เสีย คนเกิดวันพุธวันนี้อารมณ์เสียนะครับ Dark Side ออกมา คนเกิดวันพฤหัสล่ะครับ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เป็นยังไง วันนี้คุณก็ มีอะไรก็ทำเข้าไปอยากจะกุมอำนาจอยากจะวิ่งให้มันถึงที่จุดมุ่งหมายวันนี้มันวันศุกร์แล้วอยากจะรีบทำเร็วๆทำให้มันเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ Dark ออกมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ คนเกิดวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์วันนี้อ่ะวันศุกร์วันนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงเอ่ยวันนี้คุณเป็น The Hermit ครับอ่าถือว่าเป็น light side ออกมานะครับถือว่าวันนี้คุณเองอาจจะต้องทำตัวเป็นคนที่แบบว่าคอยแนะนำคนในเรื่องนู้นเรื่องนี้ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับคนเกิดวันเสาร์ล่ะครับคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างอ่ะคนเกิดวันเสาร์อ่าวันนี้เบื่อเบื่อเนาะเบื่อเหลือเกินอะไรอะไรก็กูอะไรอะไรก็กูโอ้โห dark dark กี่ใบวะหนึ่งสองสามนะครับวันเกิดวันเสาร์วันนี้เบื่อเบื่ออะไรอะไรก็กูอะไรก็กูฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่า perfect มากมายที่สุดนะครับอย่ามายุ่งอย่ามาวุ่นวายกับฉันเลยนะอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์ครับวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรอ่าคุณขึ้นเจ judgment ครับคุณมอบสิ่งดีๆให้กับการกำเนิดเกิดใหม่คุณเองอาจจะมีความรู้สึกต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็รู้สึกที่จะดีที่จะมอบบางอย่างประกาศบางอย่างทำอะไรบางอย่างเป็นที่ดีๆเห็นไหมครับนี่คือคนที่เกิดในวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับใครมีคำถามก็สามารถคำถามถามเข้ามาได้เพราะคุณเห็นหน้าไพ่ทั้งหมดแล้วนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะจับให้นะแล้วก็ให้มาดูหน้าไพ่ที่เคยเปิดไปว่ามีอะไรนะครับอันนี้คือการรีวิวไพ่ในชุดของ Tarot Twin Oracle นะครับชอบก็วิวกันเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีไพ่แปลกๆใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นชุดเก่าๆที่แบบว่ายังไม่เคยทำรีวิวเลยก็ลองเอามาทำดูเป็นชุดที่ง่ายๆใครที่แบบว่าเพิ่งที่จะเข้ามาสู่วงการของการสะสมไพ่ใหม่ๆนะครับบางทีเราก็ต้องใช้ไพ่ที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับแล้วเราก็ลองค่อยๆอ่านไปไพ่ชุดนี้ถือว่าง่ายไหมคำตอบคือง่ายนะครับเพราะว่าเขาใช้หลักของ Major Arcana แต่ใช้แบบ Dark Side กับ Light Side เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Element บนรูปภาพสมมติว่าผมจะจับให้ผมใบหนึ่งอ่ะผมจับให้ผมใบหนึ่ง <laughs> เบื่อเลยใช่ไหมเนี่ยเอาใหม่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 ดีกว่าแหมเราจะจับให้เราใบหนึ่งอ่ะเราจะจับให้เราใบหนึ่งอ่ะใบนี้วันนี้ผมรู้สึกยังไง <laughs> อุ้ยทำไมหม่นหมองเหลือเกินวะ <laughs> เอาใหม่ใหม่ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ป่ะเออบางทีบางคนอ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่ อ่า เอ้ย dark หมดเลยว่ะทำไมวันนี้ dark วะ <laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วควรจะวางอย่างนี้อ่ะ คุณควรจะวางดีๆสิครับนะอ่ะเดี๋ยวจับให้เจ้าของคลิปใบหนึ่งซิว่าวันนี้รู้สึกยังไง อ่าเราก็ต้องใช้สมาธิก่อน แล้วเราก็เล็งไปโอเค วันนี้รู้สึกยังไงนะอ๋อ <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะ เนาะวันนี้รู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้ออกมา dark หมดเลย พอ dark เสร็จแล้วทำไงอ่ะไม่ได้สิจับใหม่ จับใหม่จับใหม่จับใหม่อืมจับมันจนกว่ามันจะเคยไหมอืม อ่ะ เออค่อยยังชั่วหน่อย เป็น High Priestess <laughs> โอเคนะครับลองมาสนุกกันสวัสดีครับ